กองทุนลดหย่อนภาษีจำเป็นจะต้องเสี่ยงสูงเท่านั้นจริงหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่จริงนะคะเพราะว่ากองทุน RMF แล้วก็ไทย ESG เนี่ยเขามีการลงทุนอยู่ในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ซึ่งถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้น้อย ก็แนะนำว่ากองทุนตราสารหนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสม แต่ต้องขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงนะคะว่าไม่ใช่ว่าการลงทุนในตราสารหนี้จะไม่ผันผวนเลย เพราะถ้าเกิดไปอยู่ในสถานการณ์เช่นช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น ก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะผันผวนได้ค่ะต่อมาคือเราจะมาเลือกกองกันว่าเรามีกองอะไรที่เป็นกองแนะนำบ้าง มาที่ตัวแรกค่ะสำหรับตัวเลือกแรกนะคะ คือกองทุนไทย ESG ที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ ยกตัวอย่าง 2 กองด้วยกันนั่นก็คือ KESG SI ไทย ESG ตัวนี้เนี่ยเน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็อายุเฉลี่ยของตราสารเนี่ยอาจจะยาวสักหน่อยสัก 7 ปีขึ้นไป กับตัวที่ 2 ก็คือ KESG BF ไทย ESG ค่ะ ตัวนี้จะเน้นลงทุนทั้งพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็หุ้นกู้ที่เป็น ESG อายุเฉลี่ยของตราสารเขาจะสั้นลงมานิดนึงอยู่ประมาณสัก 3-7 ปี ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ เป็น RMF ที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ ตอนนี้เนี่ยขอแนะนำเป็นกอง KFI RMF กองนี้ลงทุนทั้งในตราสารหนี้แล้วก็เงินฝากในประเทศ ความเสี่ยงอยู่ระดับ 4 อย่างในช่วงที่ดอกเบี้ยยังเป็นขาลงอยู่แบบนี้เนี่ยยังไงกองตราสารหนี้ก็มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่น่าสนใจนะคะ งั้นถ้าใครที่ลองเล็งๆผลตอบแทนสักประมาณ 2-3% ขึ้นไป กองทุนนี้ตอบโจทย์ค่ะและทางเลือกที่ 3 ค่ะ ถ้าใครที่อยากมองหาตราสารหนี้ทั่วโลก อันนี้แนะนำเป็น KGB Bond RMF ค่ะ กองทุนนี้เนี่ยลงทุนในตราสารหนี้จากทั่วโลกเลย ซึ่งกองทุนนี้มีความเสี่ยงอยู่ประมาณระดับ 5 แต่ก็เปิดโอกาสในการรับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง และทางเลือกที่ 4 ค่ะสำหรับ RMF ที่มีความยืดหยุ่นขึ้นมาอีกสักนิดนึง เราแนะนำเป็น KWEALTH Plus Balance RMF ค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าคนที่กำลังมองหาความมั่นคงเนาะ แต่ว่าก็อยากให้พอร์ตเราเติบโตขึ้นมาอีกสักนิดนึงกองทุน Wealth Plus Balance RMF เนี่ยเขามีการลงทุนหลักๆอยู่ที่ตราสารหนี้ แต่ก็มีการกระจายการลงทุนในหุ้นอยู่สักประมาณ 30% ซึ่งก็จะช่วยเปิดโอกาสในการสร้างผลตอบแทนในระยะยาว